มื้อนี้ก็สิพาไปเฮ็ดซั้วเปลือกบักแตงโมเนาะค่ะพี่น้องเคยกินบ่นอสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยเคยผ่านความยากลำบากมาเนาะค่ะสมัยเป็นเด็กน้อยนี่บ่มีกับข้าวนะคะซื้อบักแตงโมมากินกับข้าวเหลือเปลือกก็บ่ได้ทิ้งนะคะเปลือกก็ยังต้องเอามาซั้วกินกับข้าวอยู่คือเก่านะคะก็บ่มีหยังหลายก็ขูดเอาเนื้อที่ว่ามันหลังจากเฮากินแล้วหั่นน่ะมันสิมีเปลือกแล้วก็เนื้อแดงๆติดอยู่ในขอบนะคะเฮาก็ขูดออกมานะคะเฮาก็สิใส่ผงนัวค่ะน้ำตาลหน่อยนึงนะคะบ่ต้องหลายนะคะตามด้วยน้ำปลาแดกค่ะเนี่ยซั้วง่ายๆค่ะพี่น้องเคยกินบ่นอสมัยเป็นเด็กน้อยแม่ไหย่น้อยนี่ได้กินดุอยู่เด้อค่ะเปลือกบักแตงโมนี่บ่ได้ทิ้งเด้ค่ะลางมื้อนี่กินเนื้อมันกับข้าวแล้วบัดนี้เอาเปลือกมันไว้ถ้าแกงส้มพร้อมเด้แกงส้มใส่ไข่พุ่นน่ะเป็นเด็กน้อยบ่ได้กินอีหยังอลูอาล่าเด้อค่ะสมัยเป็นเด็กน้อยยามลำบากก็มีอยู่เด้อค่ะนี่นะคะเฮาก็จะซั้วแล้วบาดนี้เฮาก็จะใส่บักพริกลืมบอกค่ะก็ใส่บักพริกสดลงไปนะคะแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะเนี่ยเฮาก็จะคนให้มันเข้ากันท่อนี่แหละค่ะแล้วก็กินกับข้าวนะคะสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะมีเนี่ยขอซิมเบิ่งก่อนนะคะ ขาดน้ำปลาแดกหน่อยนึงเดี๋ยวเรามากินกันค่ะกินให้เบิ่งนะคะนี่คือซั้วบักแตงโมปกติกินกับข้าวเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้แม่น้อยสิกินให้เบิ่งซื่อๆนะคะกินเพียวๆนี่แหละค่ะแม่น้อยเคยเฮ็ดแบบนี้กินสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะซั้วเปลือกบักแตงโมใส่เครื่องปรุงซ้ำที่บอกมานี่แหละค่ะแล้วก็กินกับข้าวนะคะสมัยเป็นเด็กน้อยแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้ลืมว่าที่มาที่ไปของเจ้าของเป็นจั่งใดนะคะก็ยังแซ่บอยู่คือเก่ากินแล้วคิดฮอดอีแม่เนาะแม่ตะกี้ช่วงลำบากสุดๆแม่น้อยเฮ็ดมาหมดสารพัดเด้อค่ะเก็บขยะขายก็เก็บมาแล้วเด้อค่ะขายในมะขามหน้าโรงหนังก็เฮ็ดมาแล้วนะคะแซ่บมื้อนี้ฮ้อนหลายไปซื้อบักแตงโมมากินคิดได้โอ้คือฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยก็เลยมาซั้วเปลือกบักแตงโมให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่คะแซ่บเด้อค่ะส่ำกันแล้วก็เฮากินตำบักแตงมันสิไปฮอดไสแม่น้อยก็บ่ลืมงัวลืมตีนดอกค่ะเกิดมาจากไสแม่น้อยก็คนเฮาตายไปเอาไปบ่ได้หรอกค่ะอีกคำนึงค่ะกินแล้วคือฮอดแม่น่ารักจากใจจ้า